นี่ อันนี้แท่นเจียราบนะคะ ไฟมันช็อตอันนี้เรามาพันใหม่นะคะ ช่างใหญ่เดี๋ยวจะเอาเรซินเทลงไปนะคะตอนนี้เราพันเสร็จเรียบร้อยละ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เราผสมเรซินให้เข้ากันนะคะ ช่างใหญ่ช่างตั้มค่ะ แล้วเราก็ค่อยหยอดลงไป
ต้องถ่ายทางเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแสงมันเข้าขาวโบ๊ะเลย
ขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
เออ สวยงามเลย เนี่ย